คืนนี้มีเรื่องเล่า
สยองห้องข้างๆ ผมเช่าบ้านอยู่กับเพื่อนสองคน เป็นบ้านไม้ติดกันหลายหลัง ผมทำงานกลางวัน ส่วนเพื่อนทำงานกลางคืน โดยส่วนตัวผมเป็นคนมีนิสัยสนุกสนานร่าเริง เฮฮาไปวันๆ ถ้ามีโอกาสหยุดงานพร้อมกับเพื่อน ผมก็จะชวนกันกินเหล้า เพื่อนผมชื่อเล็ก เล็กเป็นคนขยัน เป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่ง แต่เสียอย่างตรงที่เขาเป็นคนค่อนข้างโผงผาง ขวานผ่าซาก ยิ่งถ้าเหล้าเข้าปากนะ ยิ่งไม่ต้องพูดถึง บ้านที่ผมอยู่ถัดออกไปอีกสามห้องจะเป็นห้องว่างให้เช่า ยังไม่มีคนอยู่ แต่ถัดไปอีกห้องมีผัวเมียอยู่คู่หนึ่ง ฝ่ายผัวค่อนข้างนิสัยไม่ดี วันๆกินแต่เหล้า ผมกลับมาทีไร เป็นต้องเห็นเมียเขานั่งร้องไห้ทุกครั้ง ทะเลาะวิวาทเอะอะเสียงดัง บางครั้งถึงขั้นตบตีกัน บางทีพี่สาวมาหาผมยังเคยเกือบโดนลูกหลง วันนั้นผมเลิกงานตามปกติ ขณะที่เดินมาถึงหน้าซอย หูของผมก็ได้ยินเสียงผัวเมียคู่นั้นทะเลาะกันดังลั่น ผมไม่สนใจอะไรรีบเข้าบ้านอาบน้ำกินข้าว สักพักเสียงนั้นก็เงียบลง เหลือเพียงเสียงร้องไห้ของผู้เป็นเมีย แต่ก็น่าแปลกที่ สองถึงสาม วันต่อมา เสียงทะเลาะกันของผัวเมียคู่นี้ก็เงียบไปจนผิดสังเกต ผมยังแอบคิดว่าสงสัยฝ่ายผัวจะสำนึกตนได้ กลับตัวกลับใจ เขาคงคืนดีกันแล้ว รุ่งขึ้นผมตื่นนอนพร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าโชยมา ผมยังไม่ใส่ใจอะไร เพียงแต่คิดว่าคงเป็นกลิ่นหนูตาย อาบน้ำเสร็จผมก็แต่งตัวออกไปทำงานตามปกติ เลิกงานตอนเย็นกลับบ้าน ผมเห็นคนมุงดูอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้ ซึ่งเพื่อนผมที่ชื่อเล็กก็ยืนดูอยู่ด้วย ผมถามเพื่อนด้วยความสงสัย
เกิดอะไรขึ้นวะเล็ก
คนผูกคอตาย ก็ผู้หญิงที่ชอบทะเลาะกับผัวคนนั้นแหละ
ผมอึ้งไปครู่หนึ่ง ด้วยความอยากรู้เลยชะโงกหน้าดู ก็ได้เห็นสภาพศพที่กำลังบวมฉึ่งลิ้นจุกปาก หน้าตาเขียว ลูกตาเหลือกถลนออกมานอกเบ้า น้ำเลือดน้ำหนองไหลลงมาเต็มพื้น ผมทนดูไม่ได้รีบเข้าห้องอาบน้ำล้างหน้า แต่ล้างยังไงภาพนั้นก็ยังติดตาอยู่
ข้าว่าเราย้ายหนีดีกว่ามั้ย ข้างห้องมีคนตาย จะเสี่ยงอยู่ต่อเหรอวะ
ผมนึกหวาดหวาดชักใจคอไม่ดี
เอ็งจะไปกลัวทำไม ห้องไม่ได้อยู่ติดกันสักหน่อย แล้วอีกอย่างห้องทำเลดีๆราคาถูกๆแบบนี้จะไปหาได้จากที่ไหนวะ
แรกๆผมก็อ้ำอึ้ง แต่พอลองคิดดูแล้วก็จริงของมัน ผมเห็นด้วย แล้วเราก็ไม่ได้คุยเรื่องนี้กันอีก เข้าสู่คืนที่สามหลังจากเกิดเหตุ ประมาณสองทุ่ม ผมเดินออกไปหาข้าวกินหน้าปากซอย จากนั้นจึงเดินกลับบ้าน ขณะเดินกลับยังไม่ทันถึงบ้าน ผมเห็นเงาดำๆตามมาด้านหลัง มันเดินตามมาตลอด แต่พอหันกลับไปดูก็ไม่เห็นมีอะไร คิดในใจว่าคงจะตาฝาดไปเอง ถึงบ้านขณะที่ผมกำลังจะเข้านอน ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังแว่วมาตามลม ถึงผมจะเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องผี แต่เจอเข้าแบบนี้ก็ถึงกับเหงื่อแตกพลั่ก นอนตัวสั่นอยู่ใต้ผ้าห่มด้วยความกลัว นอกจากเสียงแล้วยังมีกลิ่นเหม็นสาบโชยมาอีกด้วย ผมกลั้นใจท่องบทสวดมนต์ทุกบทเท่าที่จะทำได้ สักพักเสียงร้องไห้กับกลิ่นเหม็นนั้นก็หายไป คืนนั้นผมนอนไม่หลับทั้งคืน จนประมาณตีห้ากว่าๆ เพื่อนผมกลับมาจากทำงาน ผมจึงเล่าให้เขาฟังแต่เขาไม่เชื่อ วันต่อมาเป็นวันอาทิตย์ ผมหยุดงานตื่นนอนก่อนเพื่อน ออกมานั่งหน้าห้องก็ยังได้กลิ่นเหม็นนั้นลอยมาตามลมอีก กลิ่นมันเหม็นแรงขึ้นเรื่อยๆ เป็นจังหวะเดียวกับที่เล็กตื่นนอนมาพอดี ผมจึงถามเล็กว่าได้กลิ่นอะไรเหม็นๆไหม แต่เขาก็ตอบกลับมาว่าไม่ได้กลิ่นอะไรเลย วันนั้นผมกับเล็กไม่ได้ไปทำงานจึงชวนกันดวลเหล้า ขณะนั่งกินกันอยู่เล็กก็พูดขึ้นมาว่า
ข้านะเว้ย ไม่เคยกลัวเลยดีกว่า เรื่องผีสางเนี่ย ไม่เหมือนเอ็งกลัวอะไรไม่เข้าท่า กลัวจนขี้ขึ้นสมอง
พูดจบมันก็หยิบแก้วเหล้าขึ้นมาดื่ม ผมก็ได้แต่บอกมันว่าไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่
งั้นเอ็งคอยดูคืนนี้ ข้าจะพิสูจน์ให้รู้ว่าผีไม่มีในโลก
เล็กตอบสั้นๆ เรานั่งกินเหล้ากันสองคนจนเวลาผ่านไปดึกแค่ไหนก็ไม่รู้ ผมขอตัวเข้านอนก่อน ส่วนเล็กยังคงนั่งกินต่อคนเดียว เล็กบอกผมว่า
เดี๋ยวคืนนี้ข้าจะจับผีมาฝากเอ็ง
ผมไม่ได้สนใจคำพูดของเขา สวดมนต์ก่อนเข้านอนเป็นประจำเหมือนที่เคย ผมสะดุ้งตื่นตอนตีห้า เมื่อไม่เห็นเล็กอยู่ในห้อง ผมเปิดประตูออกมาดูหน้าห้อง เห็นมันเมาหลับอยู่ ผมจึงปลุกให้เข้าไปนอนในห้อง จากนั้นผมจึงออกไปทำงาน ตกเย็นเลิกงาน ผมเห็นพี่สาวมานั่งรอผมอยู่หน้าบ้าน
เพิ่งกลับมาเหรอซาก พี่นั่งรอตั้งนาน ได้ยินเสียงคนข้างห้องเธอร้องไห้ด้วยนะ ไม่รู้เป็นอะไร พี่นั่งฟังอยู่นานแล้ว
เสียงดังจากห้องไหนเหรอพี่
ก็มาจากห้องนั้นไง
พี่สาวชี้ไปที่ห้องร้างที่เพิ่งมีคนผูกคอตาย ผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้พี่สาวฟัง ตั้งแต่ตอนผัวเมียคู่นั้นทะเลาะกันจนเมียทนไม่ไหวผูกคอตาย นั่งคุยกันอีกไม่นานพี่สาวผมก็กลับไป ประมาณสี่ทุ่มคืนนั้น ขณะที่ผมกำลังหลับสบายก็ต้องสะดุ้งตื่น มีเสียงโครมครามพร้อมเสียงร้องไห้ดังมาจากห้องเดิมอีกแล้ว ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ เพราะตั้งแต่ฝ่ายเมียผูกคอตาย ฝ่ายผัวก็หายตัวไป ไม่รู้มีอะไรมาดลใจทำให้ผมลุกขึ้นเปิดประตูออกไปดู เวลานั้นผมเหมือนคนกึ่งหลับกึ่งตื่น จะว่าละเมอก็ไม่ใช่เพราะยังรู้สึกตัวอยู่ แต่เหมือนมันบังคับตัวเองไม่ได้ ผมใช้มือค่อยๆผลักประตูเปิดห้องอันเป็นที่มาของเสียงเข้าไป คุณพระช่วย ภาพที่เห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนหันหลัง ผมแทบช็อกเมื่อเธอค่อยๆหันหน้ามาหา ผมตกตะลึงตาค้าง แสงไฟสลัวจากภายนอกส่องให้เห็นใบหน้าของร่างนั้น เธอคือผู้หญิงคนที่ผูกคอตาย ลูกตาถลนออกมานอกเบ้า กลิ่นเหม็นเน่าคลุ้งไปหมด เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นของเธอยังคงอยู่ เพียงไม่นานภาพของเธอก็ค่อยๆจางหายไปต่อหน้าต่อตาผม ผมได้แต่ตั้งสติรีบวิ่งกลับห้องจุดธูปไหว้พระทันที พอเล็กกลับมาบ้านผมรีบเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เล็กฟัง เล็กก็พูดขึ้นมาว่า
เดี๋ยวคืนนี้ข้าจะปราบผีให้เอ็งดู
คืนนั้นผมหลับไป ลืมคำพูดของเล็กไปสนิท ตื่นนอนตอนตีสี่กว่าๆ ผมตกใจสุดชีวิตเมื่อออกมาเห็นร่างของเล็กเพื่อนของผมนอนทอดกายอยู่บนเก้าอี้ แขนขาเหยียดตรง ตาเหลือกค้าง ปากเขียว ผมตะโกนขอความช่วยเหลือจากคนในห้องเช่าซึ่งตอนนั้นยังไม่มีใครตื่น แต่ก็ไม่ทัน เล็กขาดใจไปแล้ว เขาว่าเกิดจากอาการหัวใจวายเฉียบพลัน แต่ลึกๆแล้วผมว่าไม่ใช่ แต่ก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใคร จากนั้นก็รีบแจ้งญาติพี่น้องของเล็กให้รู้ข่าว สิ้นเดือนนี้ผมต้องหาบ้านเช่าใหม่ ที่นี่ไม่น่าอยู่อีกต่อไปแล้วสำหรับผม หลังจากเพื่อนผมตายไปไม่กี่วัน ผมก็เจอดีเข้าอีกครั้ง คืนนั้นขณะนอนหลับไปได้ไม่นาน หูของผมก็ได้ยินเสียงคล้ายเสียงคนคุยกันพึมพำ ผมค่อยๆลืมตาขึ้น ภาพที่เห็นเป็นผู้หญิงคนนั้นยืนตาถลนลิ้นจุกปากอยู่ปลายเท้า ผมตกใจสุดขีดทำอะไรไม่ถูก หลับตาสวดมนต์ในใจ สักพักภาพนั้นก็หายไป รุ่งเช้าผมรีบเก็บเสื้อผ้าแล้วย้ายออกทันที จุดมุ่งหมายคือกลับบ้าน ขืนอยู่ต่อมีหวังโดนหลอกหัวใจวายตายแน่ๆ ทุกวันนี้ผมก็ยังได้ข่าวมีคนถูกหลอกอยู่เหมือนกัน ไม่รู้เจ้าของบ้านทำบุญบ้างหรือเปล่า สำหรับผมไม่ขอไปเช่าอยู่อีกแล้ว กลับไปอยู่กับแม่กับพี่สาวดีกว่า